สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับร้าน เอส บี เค นะ ร้านจูน Refat เอส บี เค พระรามห้านะฮะ เราจะมาเปลี่ยนคาร์บอนนะครับ คันนี้เลยนะ นี่ Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะฮะ สีแดงนะครับ จะเปลี่ยนข้างถังบังโคลนหลังบังโซ่นะฮะ แล้วก็บังสเตอร์หน้าทางนู้นนะครับ นี่โดยทีมช่างนะครับ ใน แล้วก็ คันนี้เคยทำอะไรกับเรามาบ้าง ก็จะเป็นพวกชุดครอบกุญแจนะครับ ครอบถังโหนกนะครับ นะครอบเฟรมคาร์บอนนะครับ นี่ครอบเฟรมคาร์บอน บังโคลนหน้านะครับ อ่านี่ นี่ นี่ชุดครอบเฟรมนะครับ เปลี่ยนได้ปะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วเป็นยังไง อ่าเนี่ยเดี๋ยวครอบอาร์ม นะครับ ครอบอาร์ม ชุดครอบอาร์มนะครับ อันนี้คือรอรีไฟล์คืนค่า ก็เดี๋ยวรีทำใหม่นะครับ นี่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปใส่กันก่อน เราไปดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยัง
อ่าตอนนี้นะครับผมก็ใส่บังโคลนหลังบังโซ่เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะฮะอันนี้ ข้างถังเรียบร้อย สวยๆเงาๆนะครับ ครอบเฟรม โอ้โห คู่กันอย่างเงาเลย บังสเตอร์หน้าใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้เข้าถังโหนก สวย สวยจริง ในนี้ลูกค้าใช้ประมาณ เจ็ดเดือนอะรถประมาณเจ็ดเดือน นะ ก็ยังมีความเงาสวยฉ่ำนะครับผม ซื้อกับเรามีรับประกันหนึ่งปีนะฮะ บอกเลย สวยจัด สวยพอมีการรับประกันด้วยนะครับผม อันนี้ดูลายผ้าซะก่อนนะ ลายการเรียงผ้าวางผ้านะครับ คันนี้เป็น shifter ศูนย์นะ shifter ศูนย์เดิมโรงงานเลยนะครับ อันนี้คันนี้ต้องซื้อแยก เพราะว่า ไม่เหมือนปีใหม่ ปีใหม่มันจะมีมาให้นะครับ ซื้อแยกประมาณ เจ็ดพัน นะ บังโคลนหน้านะครับ คาร์บอน นี่บังโคลนหน้าทางเราก็ลูกค้าซื้อไปประมาณ สามสี่ เดือนละ ก็ยังเงาอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ อันนี้กำลังรีรีไฟนะ รีไฟรีค่านะ แล้วก็จูนใหม่ เอส บี เค อยู่ตรงราชพฤกษ์พระรามห้า ใครว่างก็แวะเข้ามาได้นะ ทักเฟซทักอะไรไปก็ได้นะฮะ สปอนเซอร์ไม่ได้หรอกแต่โปรโมทให้เฉย นี่ รอดูใส่เสร็จเดี๋ยวรีวิวเต็มตัว สุดแค่ไหนนะ เดี๋ยวรอดู ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเปลี่ยนคาร์บอน พาคาร์บอนนะครับ กับเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะฮะ นะ ก็ไล่ให้ดูกันตั้งแต่แรกแล้วกัน ก็จะมี ครอบแจนะครับผม ครอบถังเต็มใบโหนกนะฮะ ข้างถังนะครับ ครอบเฟรมนะครับผม บังสเตอร์หน้านะครับ บังโคลนหลังบังโซ่นะครับ ครอบสวิงอาร์มนะครับ นะ ที่ลูกค้าเคยมาจัดความหล่อกับเราไปนะครับ แล้วก็แบบเพิ่มนะ เพิ่มความหล่อ อันนี้เป็นบังโคลนหน้านะฮะ อ่า ตามนี้เลยนะครับ นะ ก็ดูของใหม่นะ อ่าดูอย่างข้างถังอันใหม่กับ พวกข้อเฟรมนะครับผมยังเข้ากันได้นะ มันมีความใหม่ความฉ่ำแน่นอนด้วยแลกเกอร์เราเป็นคุณภาพเทพนะครับผม แล้วก็เรซินเทพ ทุกอย่างเรานำเข้าหมดเลยนะครับผมจากต่างประเทศนะ ทั้งอเมริกา แคนาดา ยุโรป ทางนั้นหมดนะ เราจะไม่ใช้งานบ้านเราหรืองานจีนที่แบบเป็นงานกากที่งานออกมาแล้วจะไม่สวยนะฮะ ก็ เดี๋ยวรอคืนไฟล์ทำอะไรเสร็จก่อนแล้ว น่าจะเป็นหน้าที่ต่อจากสานต่อแล้ว เอส บี เค สานต่อนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะนะฮะ แล้วใครชอบงานคาร์บอนงานพวกงาน part งานอะไรอย่างเงี้ยของ หกห้าศูนย์ F หรือ R ทักกันเข้ามาได้นะ เพจ PT Carbon เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครมาจากคลิปในช่องเรามีราคาพิเศษให้แน่นอน ติดตั้งฟรีนอกสถานที่ แล้วก็มาติดตั้งฟรีที่หน้าร้านได้นะครับ โอเคก็ไปละนะ วันนี้ มาต้องไปก่อน เอ้ย ไม่ดิ ลาต้องไปก่อนม้า นี่พอลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วดูวันนี้รถในร้านนะครับผมคร่าวๆนะ เดี๋ยวจะหาว่ามา เอส บี เค แล้วไม่ถ่ายบรรยากาศภายนอกนะก็จะประมาณนี้นะ โอ้โห มี แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ เอส พัน ดับเบิล อาร์ ที่ ทำจากร้าน ที ที Service สายสี่ โดยพี่ตูนนะฮะ ซี บี อาร์ พัน Harley ก็มี โอ้โห ดุๆทางนั้นนะครับผม นะ พวกเนี่ยเยอะแยะเลยนะ service ต่างๆ ผ้าเบรกน้ำมันเครื่องมีหมด อยากมา service ก็มาได้นะครับผม นะ นี่ service กันเพียบนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ ราชพฤกษ์นะ มีคำว่า เอส บี เค Superbike คิดเจอเลยนะ มาได้เลยนะครับผมนะ นี่ตรงข้ามโรงพยาบาลสัตวแพทยสภาตรงนู้นนะ ไปละ บ๊ายบาย คันนี้ บ๊ายบาย เจอกันนะผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ